ง่วงๆอยู่เนี่ยฮะมันทำให้เราแบบรู้สึกได้พัก
อ่าค่ะ
ได้รีแลกซ์นะครับ ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับจากเชียงใหม่ลำปางนะครับมาดูในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนนะครับยังคงคุมเข้มมาตรการต่างๆเกี่ยวกับการป้องกันและลดการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่พร้อมเน้นย้ำเจ้าหน้าที่นะครับปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังและบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ
ที่ศาลากลางจังหวัดลำพูนนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนครับ ได้ประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดลำพูนในการขับเคลื่อนการดำเนินงานและติดตามสถานการณ์การเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะครับได้เน้นย้ำให้ส่วนราชการและอำเภอทุกอำเภอครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังในการช่วยการสอดส่องดูแล สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับและประชาชนชาวจังหวัดลำพูนรวมถึงนักท่องเที่ยว พร้อมการ บังคับใช้กฎหมายให้เข้มข้นด้วย โดยจังหวัดลำพูนนะครับได้ตั้งจุดบริการจุดตรวจร่วมรวมถึงด่านชุมชนในพื้นที่ทั่วทั้งจังหวัดลำพูนเพื่อให้บริการและคอยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนพร้อมเฝ้าระวังในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ควบคู่ไปด้วยครับ
สำหรับสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงของเทศกาลปีใหม่ประจำวันที่ 1 มกราคม 2565 ของทางจังหวัดลำพูนค่ะ มีจำนวนการเกิดอุบัติเหตุจำนวน 5 ครั้ง สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่ ยังเกิดจากการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์แล้วขับนะคะ ขับรถเร็วเกินกำหนดค่ะ ทางนี้จังหวัดลำพูนก็ขอความร่วมมือให้ประชาชน และผู้ที่ใช้รถใช้ถนน
ครับ
ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เพื่อชีวิตและทรัพย์สินของตัวท่านเอง พร้อมทั้งให้ดูแลตนเองและคนข้างๆ ง่วงก็อย่าขับค่ะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตนเอง และใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย ตามแบบชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุค่ะ
ต้องบอกว่าพ่อเมืองของทุกจังหวัดเลยนะครับก็มีการใส่ใจเจ้าหน้าที่รวมถึงกำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเนี่ยดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดนะฮะอย่างลำพูนเนี่ยผมก็เคยบอกไปแล้วผมเดินทางไปลำพูนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยอสมเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ค่ะ
บอกให้ผมเนี่ยลงมาจาก